คือใครมันจะไปเชื่อว่าแบบมันจะดีขึ้นตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้
อวดผิวหน้าตอนนี้ของเราก่อนนะคะ คือสิวลดเยอะมาก
เขามีsalicylic ค่ะที่ช่วยในเรื่องของสิวอุดตัน
มีสารสกัดจากใบสะเดาขึ้นชื่อว่า Clean and Clear นะคะผลิตออกมาสำหรับวัยรุ่นที่เป็นสิวอย่างเรานะคะทุกคนคือจะบอกว่าหลอดเดียวคือจบจบจริงๆ
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะก็กลับมาพบกับ Bell Warisara อีกครั้งนะคะ วันนี้ไม่ได้จะมาร้องเพลงแต่อย่างใดนะคะแต่จะมาแชร์ skin care ในปี 2020 ที่เบลชอบกันนะคะ คือจะบอกก่อนว่าในปี 2020 ที่ผ่านมาเนี่ยเป็นปีที่เบลลอง skin care มาเยอะมากหลายยี่ห้อหลายแบบมากๆ ก็คือเจอทั้งพังแล้วก็เจอทั้งปัง วันนี้เบลก็เลยจะมาแชร์ item เด็ดๆที่เบลรู้สึกว่าเบลใช้แล้วดีใช้แล้วชอบให้ทุกคนกันนะคะ ก็คือรับบทเป็นนางป้ายยา1วันค่ะ ก่อนอื่นนะคะแล้วก็จะขออวดผิวหน้าตอนนี้ของเราก่อนนะคะ ปึ๊บปึ๊บ นี่ค่ะทุกคนมันคือผิวหน้าตอนปลายปีของเบลนะคะ คือเหมือนคนละคนกันเลยทุกคนลดจากเดิมมากๆจนเพื่อน DM มาถามว่าทำอะไรไปทำอะไรมากินอะไรใช้อะไร ผิวถึงปังขึ้นมาได้ขนาดนี้นะคะ แต่ก่อนเพื่อนจะแซวไว้ว่าแบบว่าเฮ้ยอีนี่ไม่ตรงปกอะไรเงี้ยคือตอนนี้ว่าไม่ได้แล้วนะคะทุกคนสำหรับเบลนะคะ สิ่งที่สำคัญที่สุดในการรักษาสิวแล้วก็หน้าของเราเนี่ยคือการที่ไม่ให้หน้าเราเนี่ยโดนสิ่งสกปรกหรือว่าสารเคมีบ่อยๆนะคะ แต่ว่าแค่เราเดินออกไปข้างนอกสมัยนี้ก็คือโดนฝุ่นโดนควัน แล้วก็พวกเราสาวๆก็ห้ามไม่ได้ที่จะแต่งหน้าออกจากบ้านใช่ไหมคะทุกคน คือเรียกได้ว่ายังไงก็เลี่ยงสิ่งสกปรกไม่ได้จริงๆก็เลยให้ความสำคัญกับขั้นตอนการล้างหน้ามากๆค่ะทุกคน ซึ่งตัวแรกที่เบลอยากจะแนะนำนะคะ นั่นก็คือ Clean and Clear Acne Clearing Cleanser นะคะทุกคน คือตัวนี้เนี่ยเบลใช้ประจำนะคะดีมาก คือใครมันจะไปเชื่อว่าแบบมันจะดีขึ้นตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้ขนาดนี้อะทุกคน เกินความคาดหมายมากๆ คือแต่ก่อนนะเบลจะมีปัญหาเรื่องสิวจากแมสแล้วก็ควันนะคะ ทั้งผดแล้วก็ทั้งสิวเลย เรียกได้ว่าเป็นคนที่ผิวค่อนข้างจะบางเลยนะคะ ก็เลยใช้ได้แต่ skin care ที่อ่อนโยนจริงๆ ไม่งั้นแบบหน้าจะลอกเป็นแบบหิมะแบบโปรยแบบฟู่เลยทุกคน ซึ่งตัวนี้คือตอบโจทย์เบลมาก คือตั้งแต่ครั้งแรกที่เบลใช้เบลรู้สึกว่ามันทำความสะอาดได้ถึงชั้นผิวข้างในของเบลเลย คือนี่จะให้ดูเนื้อ ตัวเจลน้องก็จะเป็นใสๆแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็กลิ่นดีมากค่ะทุกคนตอนล้างก็คือสดชื่นมาก คือความพิเศษของน้องเขานะคะ คือน้องเขามีsalicylic ค่ะที่ช่วยในเรื่องของสิวอุดตันข้างในผิวนะคะ แล้วก็ช่วยในเรื่องของรอยดำจากสิวนะคะ ให้จางลงอะไรที่เบลได้ใช้อ่ะคือเบลประทับใจมากเพราะว่าตื่นเช้ามาแล้วรอยดำมันจางลงจริงๆอะทุกคน ยังไม่พอค่ะทุกคน คือน้องเขามีสารสกัดจากใบสะเดาใช้มาเรื่อยๆแล้วเห็นผลชัดขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเลย แถมราคาไม่แพงด้วยค่ะทุกคนสำหรับเพื่อนคนไหนที่มีปัญหาเรื่องสิวคืออยากให้ลองมากๆ นี่คือขึ้นหลอดที่ 2 แล้ว อันนี้คือมีทั้งหลอดเล็กและก็หลอดใหญ่เลย ขึ้นชื่อว่า Clean and Clear นะคะ คือเป็นผลิตภัณฑ์ที่ค่อนข้างจะอ่อนโยนมาก เขาผลิตออกมาสำหรับวัยรุ่นที่เป็นสิวอย่างเรานะคะทุกคน คือจะบอกว่าหลอดเดียวคือจบจบจริงๆหมดแล้วไงก็ซื้อเพิ่มค่ะทุกคน นี่คือแบบต้องมี 2 อันอะ Clean and Clear Acne Clearing Cleanser นะคะ มาที่อย่างต่อไปนะคะ นั่นก็คือหมวดหมู่ครีมเซรั่มอะไรใด ๆ ของเบลนั่นเอง คือจะบอกว่ามีเยอะมากเดี๋ยวจะ insert รูป skin care ทั้งหมดในชีวิตนี้ให้ดูคือแบบโคตรเยอะทุกคน แต่ว่าจะเลือก top 4 ที่เบลรู้สึกว่าเบลใช้แล้วชอบมากๆมาให้นะคะ skin care ส่วนมากของเบลจะเป็นจำพวกที่ให้ความชุ่มชื้นสูง เพราะว่าเบลค่อนข้างที่จะเป็นคนที่หน้าแห้งจนแห้งจนแบบหน้าต้องผลิตน้ำมันออกมาตอนกลางวันแล้วหน้ามันนะทุกคน ก็เลยจะเลือก skin care ที่ให้ความชุ่มชื้นกับหน้าสูงๆนะคะ ส่วนมาก ตัวแรกนะคะก็เริ่มด้วย เจ้าโทนเนอร์นะคะ นั่นก็คือโทนเนอร์ของ Kiehl's นะคะ ที่ก็ดังมากๆอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ดีสมคำล่ำลือมากๆค่ะทุกคนโทนเนอร์ของ Kiehl's เนี่ยเขาจะช่วยในเรื่องของทำให้ผิวหน้าเราแข็งแรง แล้วก็มีสุขภาพที่ดีขึ้นนะคะ จะบอกว่าเป็นโทนเนอร์ที่ค่อนข้างอ่อนโยน แล้วก็จะทำให้ผิวหน้าเราเนี่ยเรียบเนียนขึ้น แล้วก็รูขุมขนกระชับขึ้น สิ่งที่ชอบมากๆของอันนี้ก็คือกลิ่นค่ะทุกคน คือมันเป็นกลิ่นที่แบบ ดมแล้วมีความสุขอะมันเหมือนน้ำเก๊กฮวย อันนี้พูดจริงๆ คือแบบ คือถ้าใครมี Kiehl's ที่บ้านลองเอามาดมมันเหมือนมันคือกลิ่นน้ำเก๊กฮวยเลยทุกคน แต่คือมันดีจริง ๆ อันนี้เบลจะทา Kiehl's หลังจากอาบน้ำเสร็จ พอล้างหน้าด้วย Clean and Clear ปุ๊บว่าเบลก็จะมาทาอันเนี้ยเหยาะใส่สำลีแล้วก็ปาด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 ไปแล้วก็ลงตัวนี้ต่อค่ะ Innisfree Green Tea Seed Serum นะคะ อาจจะได้ยินบ่อยแล้ว เพราะว่าตัวนี้เนี่ยคืออยู่ในหลายคลิปเบลมากใช้ ตั้งแต่มต้นนะทุกคนคือดีเสมอต้นเสมอปลายมากจนเขาเปลี่ยน packaging แล้วเบลก็ยังใช้อยู่ ตัวนี้จะช่วยในเรื่องของการเติมน้ำให้กับผิวเรานะคะเบลก็เลยจะชอบเอามาทาใต้ตา เพราะว่าบางทีที่เบลนอนดึกอะเบลก็จะโบกอันเนี้ยเป็นเซรั่มนะ แต่ว่าจะโบกแบบปึ๊บปึ๊บแล้วก็ทาปาดไปเลย มันแบบจะให้ความชุ่มชื้นแล้วก็จะทำให้หน้าเราค่อนข้างจะ glow ขึ้น ซึ่งแปลว่าตัวเนี้ยเป็นอะไรที่ซึมเข้าหน้าง่ายแบบเร็วมาก มันเป็นเนื้อเซรั่มที่ค่อนข้างจะบางเบาอะทุกคน แล้วพอทาไปอะมันรู้สึกเหมือนแบบไม่ได้ทา ซึ่งแบบตัวนี้คือประทับใจแล้วประทับใจอีก ดีค่ะทุกคน ตัวต่อไปนะคะนั่นก็คือ Huxley Sleeping Mask นะคะสำหรับตัวนี้เนี่ยเบลรู้สึกว่ามันช่วยในเรื่องของหน้าดูอิ่มดูฟูตอนตื่นเช้ามาแล้วแต่งหน้าง่ายเหมือนมีน้ำอยู่ในแก้มมาทุกคน อธิบายไม่ถูกแต่ว่ามันจะช่วยในเรื่องของแบบหน้าอิ่มฟูกระจ่างใสขึ้นนะคะ นี่มันคือท่าอะไร <laughs> แต่ว่ามันจะช่วยในเรื่องของหน้าอิ่มฟูแล้วก็ดูแบบ bright ขึ้นนะคะเขามีส่วนผสมของใบบัวบกนะคะทุกคน คือแบบมันเป็นแบรนด์ที่ค่อนข้างจะออร์แกนิก แล้วก็กลิ่นดีมาก คือแบบ skin care ส่วนมากเบลจะกลิ่นธรรมชาติหน่อย เพราะว่ารู้สึกว่าทาแล้วมันผ่อนคลายทุกคน ตัวนี้ก็ดี มากันที่ตัวสุดท้ายเลยนะคะทุกคน นั่นก็คือ Dear Care นะคะ อันนี้เป็น Rich Moisturizer นะคะ คือจะบอกว่าเป็น Moisturizer ที่เบลใช้มาแล้ว 2 หลอด ใช้แล้วชอบแบบ ไม่รู้จะพูดว่าชอบยังไงแล้วแต่คือมันดีมากจริงๆทุกคนมันเป็นมอยเจอไรเซอร์ที่แบบหน้าลอกอะโบกอันเนี้ยไปแบบปัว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 แล้วก็โบกไปนานๆสักพักหนึ่งตื่นเช้ามาคือหน้าผ่องแบบหน้า bright มากสำหรับแบบมันคือมอยเจอไรเซอร์ที่แบบดีที่สุดแล้วที่เคยใช้มาทุกคน คือแบบลองมาหลายๆตัวแล้ว คือตัวอื่นก็ดีแต่ว่าเบลรู้สึกว่าตัวนี้คือแบบเห็นผลชัดที่สุด คือใช้แล้วหน้าจะแบบเงาๆแบบเนี้ย หรือว่านี่หน้ามัน หมดไปแล้วนะคะกับ skin care ทั้งหมดที่เบลชอบในปี2020ที่ผ่านมานะคะ แล้วก็จะบอกสิ่งที่แบบประทับใจแล้วก็เห็นผลแบบน่าตกใจนั่นก็คืออันนี้จริงๆ คือแบบยกให้เป็นอันดับหนึ่งใน skin care ทั้งหมด ค่ะทุกคน หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อการตัดสินใจซื้อของเพื่อนๆหลายๆคนนะคะ จะเลือกใช้ skin care อะไรก็ระมัดระวังนะคะ แล้วก็อย่าลืมดูว่ามันเป็นของแท้ของปลอมด้วยนะทุกคนสำหรับวันนี้ก็จบไปแล้วนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ แล้วก็อยากให้เบลทำคลิปอะไรอีกเนี่ย ก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe แล้วก็กระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งให้เบลด้วยนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะทุกคน บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าค่ะ